ดีดี้พาไปชมความวิจิตรงดงามของพระพุทธรูปแกะสลักนะคะ ตั้งเด่นตระหง่านเลยนะคะคุณผู้ชมรายล้อมด้วยธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ จนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยสุด unseen ของอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมาไปแล้ว จะสวยขนาดไหนต้องไปปักหมุดให้ถึงที่ค่ะ มาแล้วนะคะคุณผู้ชมความสวยงามของพระพุทธรูปแกะสลักที่ตั้งเด่นตระหง่านอยู่บนหน้าผาของวัดทรัพย์พงโพธิพิกัดอยู่ที่ตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเสริงสางที่จังหวัดนครราชสีมาที่โคราชนี่แหละค่ะนี่คุณผู้ชมวิจิตรสวยงามมากๆเลยนะคะ
ไปครับ
ช่างแกะสลักเนี่ยได้แกะสลักหินเป็นประติมากรรมนูนต่ำไว้บนหน้าผาชาวบ้านเรียกกันว่าผาแดงนั่นเองค่ะ
ผมไป ไปเด้อ
ประกอบไปด้วยพระพุทธรูปปางสมาธินะคะมีชื่อว่าพระพุทธมุนีขนาดหน้าตักกว้างประมาณ5เมตรสูงประมาณ6เมตรด้วยกันค่ะ ส่วนพระพุทธรูปไสยญาติมีชื่อว่าพระเชษไตรมุนีมีขนาดความกว้างฐานประมาณ16เมตรสูง2เมตรครึ่งนะคะ
นรเชษฐ์
เราไปเจอนายอรดียศพิมพ์นะคะเป็นกำนันตำบลโนนสมบูรณ์ที่โคราชนี่นะคะท่านนี้เลยก็เล่าให้ฟังว่าพระพุทธรูปแกะสลักทั้งสององค์นี้ค่ะทางด้านของพระอาจารย์ประเทืองธรรมปาโลเป็นเจ้าอาวาสวัดเขาทรัพย์พงโพธินี่นะคะได้ให้ช่างเนี่ยมาแกะสลักไว้ให้พุทธศาสนิกชนได้เข้ามากราบไหว้สักการะและไว้เป็นพุทธสถานอยู่คู่กับประเทศสืบไปในอนาคตซึ่งได้ดำเนินการแล้วเสร็จเกือบ10
นรเชษฐ์
ปีค่ะก็เริ่มมีประชาชนนะคะเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็กราบไหว้สักการะกันอย่างไม่ขาดสายจริงๆค่ะ นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมยังมีจุดชมวิวธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลยนะคะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ค่ะเต็มไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ที่อุดมสมบูรณ์รายล้อมด้วยป่าชุมชนทรัพย์พงโพธิที่มีเนื้อที่กว้างนะกว่า 2,000 ไร่เลยทีเดียวกว้างมากๆเลยนะซึ่งถือเป็นแหล่งอาหารชุมชนของคนในพื้นที่อีกด้วยค่ะ
ห้ามได้ยินเสียง
เห็นแบบนี้แล้วนะคะสายบุญค่ะไม่ควรพลาดจริงๆนะใครสนใจมาเที่ยวชมแล้วก็ได้มากราบไหว้สักการะขอพรสามารถมากันได้ทุกวันนะคะปักหมุดมาเลยค่ะที่วัดทรัพย์พงโพธิอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมานะคะเมื่อมาถึงวัดเนี่ยก็ต้องเดินเท้าขึ้นเขาไปอีกสักประมาณ400
ไปครับ ผมไป ไปเด้อ
เมตรเท่านั้นเองนะคะเราก็จะเจอกับความวิจิตรสวยงามของพระพุทธรูปแกะสลักทั้งสององค์นะคะคุณผู้ชมแถมรายล้อมด้วยวิวธรรมชาติที่สวยงามแบบ360 องศาแบบนี้ด้วยนะคะ สวยจริงๆต้องไปปักหมุดให้ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ